สวัสดีนะคะ ทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ วันนี้ ก็ได้มาทำคลิปนะคะ เกี่ยวกับงานแกะสลัก วันนี้แกะสลัก หินแกรนิต หรือที่รู้จักกันดีที่หินที่ทำครกค่ะ ทางช่างนะคะได้ทำการแกะสลัก พระพุทธรูปหน้าตัก 9 นิ้ว พร้อมด้วยฐานนะคะ หินแกรนิตนะคะจะทำค่อนข้างแกะสลักยากกว่าหินทรายนะคะ ในระดับหนึ่งเลยค่ะ ความแข็งของหินแข็งมาก ช่างก็จะค่อยๆทำการเจียนะคะ เก็บรายละเอียด และต้องใช้น้ำนะคะ ควบคู่ไปกับการแกะนะคะ เพราะว่า เวลาแกะจะได้ แกะง่ายขึ้นนะคะ ถ้าไม่ใช้น้ำก็จะ ความแข็งของหินก็จะทำให้ใบนั้น ไม่สามารถเข้าไปถึงเนื้อหินนะคะ ทำให้แกะยาก และในตอนนี้ช่างก็กำลัง แกะ สลักที่ฐานนะคะ การแกะสลักนั้นนะคะ ที่ร้านเพชรศิลาของเรานะคะ ทั้งหมดเป็นงานแฮนด์เมดเป็นงานฝีมือ ทั้งหมดนะคะ ไม่มีงานหล่อนะคะ เจ้าภาพท่านใด ที่สนใจ ที่จะติดต่อเข้ามานะคะ ก็รับรองว่าไม่ผิดหวังนะคะ ช่างนั้นทำการเก็บรายละเอียดให้อย่างดีนะคะ ใจเย็นมากเลยนะคะ เราทางร้านเรารับ แกะ สลักนะคะ ทั้งพระพุทธรูป องค์ใหญ่นะคะ ตามสั่งนะคะ ตามแต่เจ้าภาพนะคะ จะให้แกะนะคะ ว่าองค์ใหญ่ขนาดไหน แกะสลักตั้งแต่พระพุทธรูปหน้าตัก 5 นิ้วจนถึง องค์ใหญ่เลยนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาได้นะคะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ